พระยาอัคคีพินาศ วีรบุรุษจากภูเขาทอง สู่รากเหง้าตระกูลอัคนิทัต ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยอันยาวนาน มีบุคคลมากมายที่ได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หนึ่งในนั้นคือ พระยาอัคคีพินาศ ชายชาวบ้านจากภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้มีบทบาทสำคัญในการร่วมกู้ชาติ ภายใต้การนำของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นจุดเริ่มต้นของสายตระกูลอัคนิทัตที่รับราชการต่อเนื่องในหลายยุครัตนโกสินทร์ จากชาวบ้านสู่นักรบกู้ชาติ พระยาอัคคีพินาศ เดิมเป็นชาวบ้านจากภูเขาทอง จังหวัดอยุธยา แหล่งประวัติศาสตร์สำคัญ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกรุงศรีอยุธยาในอดีต หลังเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่สองในพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ชายหนุ่มผู้นี้ได้เข้าร่วมกับกองกำลังกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเดินทัพจากจันทบุรีเพื่อรวบรวมไพร่พลและฟื้นฟูเอกราชของชาติไทย ด้วยความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และความสามารถในยุทธศาสตร์ พระยาอัคคีพินาศได้รับความไว้วางใจจากผู้นำทัพ และกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการสถาปนาราชอาณาจักรใหม่ในยุคกรุงธนบุรี รับราชการในยุครัตนโกสินทร์ เมื่อเข้าสู่ยุครัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระยาอัคคีพินาศได้รับราชการต่อเนื่องในราชสำนัก และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยา ตำแหน่งจางวางกองดับเพลิงในพระราชฐาน อันเป็นหน่วยงานสำคัญที่รับผิดชอบการป้องกันอัคคีภัยในเขตพระราชวังและพื้นที่สำคัญต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับชื่ออัคคีพินาศที่หมายถึงผู้ปราบเพลิงและควบคุมภัยจากไฟ ภูมิหลังของพระยาอัคคีพินาศในฐานะชาวอยุธยาผู้รอดจากวิกฤตแห่งความล่มสลายของราชธานีเก่า และกลายเป็นกำลังสำคัญในการกอบกู้ชาติ ถือเป็นรากฐานอันน่าภาคภูมิใจของตระกูลอัคนิทัตที่สืบเชื้อสายมาจากท่าน เชื้อสายแห่งเกียรติยศ สายตระกูลอัคนิทัต พระยาปริยัติธรรมธาดา อาบอัคนิทัต เป็นรุ่นต่อมาที่รับราชการในกระทรวงวัง ช่วงรัชกาลที่สองถึงสาม ซึ่งเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูประเทศ และวางรากฐานราชสำนักใหม่ ท่านมีบทบาทในการจัดระเบียบงานภายในราชสำนัก และได้รับการยกย่องในความรู้ด้านธรรมะและการปกครอง ขุนอุปราชศรีหวิกรม อ้วมอัคนิทัต ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมในสมัยรัชกาลที่สี่ และได้รับพระราชทานชื่อกรมว่า อุปราชศรีหวิกรม ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในบริหารและความน่าเกรงขามในหน้าที่ เป็นหนึ่งในข้าราชการสำคัญในช่วงที่สยามเริ่มเปิดรับโลกภายนอก และเริ่มกระบวนการปรับปรุงประเทศ พระพิพิธสุนทร อินทนอัคนิทัต ท่านเป็นข้าราชการผู้เปี่ยมด้วยความสามารถทางภาษาอังกฤษและด้านการทูต เคยดำรงตำแหน่งเลขานุการสถานทูตไทย ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นเวลา แปด ปี ก่อนจะกลับมารับราชการในตำแหน่งข้าหลวงในหัวเมืองสำคัญ อาทิ เชียงแตง ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ในแคว้นจำปาสัก และจังหวัดอุบลราชธานี ในยุคที่มีการปรับเปลี่ยนเขตการปกครองจากผลกระทบของการล่าอาณานิคม รุ่นหลังผู้สืบสานอุดมการณ์ พันเอกพระยาเทพสงคราม ศิลป์อัคนิทัต บุตรของพระพิพิธสุนทร เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ช่วงต้นระบอบประชาธิปไตย โดยเข้าร่วมกับกบฏบวรเดชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก การลุกฮือของกลุ่มข้าราชการและทหารที่ไม่เห็นด้วยกับคณะราษฎร และต้องการฟื้นฟูอำนาจของพระมหากษัตริย์ ภายใต้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แม้การกบฏครั้งนั้นจะล้มเหลว แต่สะท้อนให้เห็นถึงความยึดมั่นในอุดมการณ์และจุดยืนทางการเมืองของท่าน หลวงพลหารสงคราม จิตอัคนิทัต เป็นอีกผู้หนึ่งในตระกูลที่ยังคงรับราชการ และมีบทบาทสำคัญในยุคสมัยที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงด้านการปกครองและการทหาร สายเลือดแห่งคุณธรรม ความกล้าหาญและจิตวิญญาณรักชาติ ตระกูลอัคนิทัตมิใช่เพียงแค่ชื่อสกุล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ ความสามารถและการรับใช้แผ่นดิน จากพระยาอัคคีพินาศผู้เป็นนักรบชาวบ้านจากอยุธยา ผู้ร่วมฟื้นฟูชาติในยุคกรุงธนบุรี สู่บรรพชนที่มีบทบาทหลากหลายด้านในราชสำนัก การปกครอง การทูต และการทหาร สะท้อนถึงการปรับตัวอย่างมั่นคงในช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงของสยาม ด้วยเรื่องราวที่เปี่ยมด้วยเกียรติและคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ตระกูลอัคนิทัตจึงเป็นอีกหนึ่งสายตระกูลที่ควรค่าแก่การจดจำและภาคภูมิใจในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย